นี่นะคะ chestnut ที่เรามาเก็บนะคะ ถ้ามันยังไม่หล่นเราก็ใช้วิธีคีบมันลงมาค่ะ อึ๊บ น่ะ ไปโน่นแหละค่ะ มันหล่น แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้เท้าเหยียบค่ะ เหยียบอย่างนี้นะคะ เหยียบ เหยียบ เหยียบอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะออกมา แล้วเราก็ใช้เหล็กคีบคีบเอานะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่ถุงมือ ถ้าใส่ถุงมือก็หยิบได้เลย ไงค่ะ chestnut เราเพิ่งจะมาเก็บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ย ไซส์ส่วนนี้จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ส่วนนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ไปบินไกลๆแม่น้อย มันอยากไล่ ส่วนนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นคนละพันธุ์ เป็นคนละพันธุ์กับที่เป็นลูกใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆอะค่ะ แต่มันน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับ Japanese chestnut นะคะ ก็คือของพันธุ์ญี่ปุ่น พันธุ์ญี่ปุ่นมันจะหวานมันเนาะ ปกติเคยไปเก็บสวนหนึ่งก็จะลูกใหญ่ๆหน่อยนึงอะค่ะ จะมันแต่ไม่ค่อยหวาน เดี๋ยวเรารอดูว่าพันธุ์นี้จะเป็นยังไงมั่ง จะหวานมันแค่ไหน เหยียบเหยียบค่ะ เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบให้มันแตกออกมา แล้วก็คีบเอาค่ะ คีบหรือหยิบเอานะคะ ถ้าใส่ถุงมือก็หยิบได้เลย อันนี้ลูกเล็กไม่เอา เม็ดเล็ก เม็ดเล็กมาก โอ๊ย เอาใหม่ ต้นนี้ไม่น่าจะลูกใหญ่ ไม่น่าจะเม็ดใหญ่เท่าไหร่ เม็ดมันเล็กๆอะ เขาเอาบิน อาชีเอาโดรนมาบิน โดรนแบตจะหมด โดรนมันแบตหมดแล้วลูก นี่ค่ะ เม็ดไม่ใหญ่ ต้นนี้เม็ดไม่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นใหม่ เผื่อได้เม็ดใหญ่กว่านี้ เพราะว่าที่เราเก็บมันเม็ดลูกใหญ่กว่ากันอยู่ ไปต่อค่ะ เอมี่เก็บอยู่ทางนู้นนู่น เอมี่เก็บอยู่โน่นค่ะ Chestnut กำลังออกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าเก็บ chestnut กันค่ะ นี่จ้า Chestnut แก่บนต้น เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาดู ถ้าเราไม่เด็ดลงมาทีละลูกอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดแบบนี้ นี่เดี๋ยวนี่ ถ้าเราไม่เอาที่คีบเด็ดมันลงมา เราก็ใช้วิธีเขย่านะคะอาชิมาเขย่าดิ ไหนมาเขย่าให้เขาดูดิเร็วๆ มามามา
2 นาทีอยู่2 กิโล
เอาเขย่าดิ เขย่าต้นดิ เขย่า เขย่าแรง
ๆ มันมีอันที่ไม่สูงขนาดนั้น อ้าว
เขย่าต้นมัน อย่าไปเขย่ากิ่งมันสิ
เดี๋ยว
จับต้นเขย่า
อ้าว ว้าว
จับต้นเขย่า
ไม่ทำแล้ว
พอมันหล่นลงมาที่พื้นนะคะ เราก็เหยียบค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เหยียบ เหยียบ เหยียบให้มันแตกออกจากมา แตกออกมาจากลูกของมัน มันยังไม่สุกครับ แล้วเราก็เก็บนะคะ แล้วก็ใช้ที่คีบเก็บ หรือถ้าใครใส่ถุงมือก็เก็บได้เลยค่ะ โอเค ไปต่อค่ะ อันนี้คนสวยมาทำอะไรคะ
ไปไกลๆหนูเลย
ไปไกลๆหนูเลย อุ้ย คนสวยเก็บบักอันนี้ค่ะ คนสวยเก็บเชสนัทได้เยอะแล้วค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะ ของคนสวย ของแม่ลูกเล็กๆ เก็บยังไงคะ ไหนโชว์ดิลูก
โอ๊ย ตรงเนี้ยคันแสบ
มันหล่นใส่ขาบ่
ไม่รู้
เก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆ บ่ลูก ลูกเกาลักหล่นเต็มพื้นเลยค่ะ ก็เลือกเอาลูกใหญ่ๆ สวยๆ บนต้นด้วยก็ได้ ต้นนี้ไม่ค่อยสวยแล้วลูก ไปดูต้นใหม่ปะ อันนี้ของแม่ นี่ของแม่ ได้หลายเติบอยู่เด้ ของแม่ก็ได้ หนักไหม
ไม่
เอาแบกของแม่ไปด้วย
ไม่
หนักมาก โอ้ย ไม่ไหวจะเขี่ยไป หนักมาก